ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ พี่จะมาสอนเรื่องโลกดาราศาสตร์และอวกาศพื้นฐานโดยจะอิงเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ โลกดาราศาสตร์และอวกาศพื้นฐานของสสวท โดยหลักสูตรเป็นของปี51เนาะทีนี้ อย่าเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันคือเรื่องโครงสร้างของโลกครับโดยโครงสร้างเนี่ยไม่ใช่โครงสร้างข้างนอกเหมือนกับน้ำตกภูเขาลำธารต้นไม้หาดทรายอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเป็นโครงสร้างภายในของโลกเนาะซึ่งน้องก็น่าจะเคยเรียนกันมาบ้างแล้วเรื่องพวก mantle แกนโลกเปลือกโลกอะไรพวกนี้เราจะมาเรียนเรื่องพวกนี้กันเนาะแต่ทีนี้ก็จะลึกกว่าเดิมเนาะลึกกว่าตอนม.ต้นทีนี้ เราเรื่องนี้จะแบ่งเป็น2 part แรกก็คือเรื่องการศึกษาโครงสร้างพูดง่ายๆคือเราจะต้องมาเรียนก่อนเลยว่าเราศึกษามันยังไงเนาะเรารู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นแกนโลกตรงไหนเป็น mantle ตรงไหนเป็นเปลือกโลกหลังจากนั้นพอเรารู้ที่ศึกษาแล้วเราก็จะมาเรียนกันว่ามันแบ่งกันยังไงบ้างครับโอเคงั้น เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยก็คือการศึกษาโครงสร้างของโลกครับ ทีนี้ คิดดูครับน้องถ้าน้องอยากศึกษาโครงสร้างภายในของโลกน้องจะศึกษายังไง แนวคิดที่ง่ายที่สุดเท่าที่คนจะคิดได้ก็คือขุดมันลงไปนะฮะขุดลงไปเจออะไรก็สิ่งนั้นแหละที่มันเป็นโครงสร้างของโลกแต่ความจริงคือมันทำไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่า โลกเนี่ยรัศมีโลกเท่ากับ อันนี้ความรู้เสริมเนาะ แต่ก็ควรจะรู้อยู่แล้วนะฮะรัศมีโลก เท่ากับ 6,371 กิโลเมตรซึ่ง ไม่รู้จะจำไปทำไมก็ประมาณไป 6,400 แล้วกันนะฮะ รู้เลขคร่าวๆไปประมาณ 6,400 กิโลเมตร ก็ระยะทางประมาณไปกับ กรุงเทพหาดใหญ่6รอบถ้วนเนาะทีนี้ ซึ่งน้องอาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าขยันหน่อยก็น่าจะขุดถึงได้มันก็ไม่ไกลมากแต่ความจริงคือมันก็ลึกเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าน้องคิดภาพน้องต้องขุดหลุมลงไปเรื่อยๆ 6,400 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นพูดง่ายคือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะขุดลงไปถึงแกนกลางโลกได้เพราะว่า ก็เคยมีคนรัสเซียครับผมลองขุดดู ไม่ใช่ขุดคนเดียวนะคือเขาเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่จะลองดูว่าลึกลงไปเรื่อยๆมีอะไรครับเขาขุดลงไปลึกสูงสุดได้แค่ 12.1 กิโลเมตรแล้วเขามีปัญหาเรื่องอากาศครับเพราะว่าลงไปมันอากาศมันก็น้อยลงเรื่อยๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความร้อนเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายก็คืออย่าขุดลงไปเลยเนาะมันเสี่ยงตายครับผมทีนี้ความรู้สึกนิดนึงคือไอ้หลุมลึกเนี่ยฮะอยู่ที่คาบสมุทรชื่อคาบสมุทรโคลา โคลาอย่างนี้เนาะโคลาเหมือนโคอาล่าแต่ไม่มีตัว A ไม่ใช่โคลาอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่โคลาแบบโคกเนาะเป็นโคลาแบบโค K O L A ก็คือเผื่อ จำไว้เนาะตรงนี้ ครับผมหลุมที่ลึกที่สุดอยู่ที่รัสเซียเนาะโอเคทีนี้ เขาก็เลยมีวิธีต่างๆในการศึกษาโดยที่ไม่ต้องขุดจริงๆตัวอย่างอย่างแรกเลยก็คือศึกษาโดยใช้หินอุกกาบาตถามว่าเราศึกษายังไงก็เราใส่แนวคิดที่ว่า โลก เกิดจาก อุกกาบาต ชนกันถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น ต่อให้เราไม่สามารถศึกษาได้ว่าโครงสร้างของโลกหน้าตายังไง แต่ถ้าเราศึกษาอุกกาบาตทั้งหมด ที่เราพอจะหาได้อะฮะว่าอุกกาบาตทั้งหมดเนี่ยมีโครงสร้างยังไงบ้าง แล้วก็เอามาวิเคราะห์รวมๆกันเนี่ย เราก็จะได้องค์ประกอบของโลกแบบคร่าวๆได้เนาะ ครับผม ยิ่งกว่านั้นก็คือ นั่นแหละฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะก็คือศึกษาส่วนใหญ่ก็คือเราเอาไปวิเคราะห์องค์ประกอบเคมีของโลกได้ โดยเทียบกับ องค์ประกอบเคมีของอุกกาบาตที่ตกมาบนโลกเนาะ วิเคราะห์องค์ประกอบเคมี โอเค นะครับ ต่อไป ศึกษาจากลาวา ถามว่าเราศึกษาอะไรได้จากลาวาบ้าง อย่างแรกเลยที่เราศึกษาก็คือ ใต้โลกเนี่ย ต้องร้อนแน่นอนถูกไหมฮะลาวามีคุณสมบัติสำคัญที่สุดของลาวาคือมันร้อน ครับผมสิ่งแรกที่เราได้จากลาวาคือมันร้อนโอเคเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วใต้โลกต้องร้อนแน่นอนยิ่งกว่านั้นคือถ้าเราศึกษาองค์ประกอบของลาวาเราก็จะได้องค์ประกอบคร่าวๆของ mantle ถูกไหมฮะ องค์ประกอบก็คือพวกองค์ประกอบทางเคมีอย่างเช่นมีแร่ธาตุอะไรอยู่บ้างเนาะ ทีนี้ นอกจากนั้นคือบางทีลาวาเนี่ยพา เอาวัตถุ จากแกนโลกขึ้นมา วัตถุจากแกนโลกเนาะเพราะว่าอย่างน้องนึกภาพคือ เราเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้เป็นเปลือกโลก ตรงนี้เปลือกโลกถูกไหมฮะตรงนี้เป็นแกนโลก ตรงนี้เป็นชั้นลาวาเวลามีการปะทุขึ้นเนี่ยมันก็จะปะทุอย่างนี้ ปุ้ง แล้วก็จะเกิดเป็นภูเขาไฟระเบิดขึ้นมา เหมือนสิวแตกเนาะ อย่างนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนมันก็มีโอกาสที่มันจะดึงวัตถุจากแถวๆนี้ฮะจากแถวแกนโลกเนี่ยติดขึ้นมันติดขึ้นมากับมันขึ้นมาบนผิวโลกเนาะเพราะฉะนั้นบางทีเราไปศึกษาองค์ประกอบจากลาวาเราก็จะได้อะไรหลายๆอย่างไม่ใช่ได้แค่ว่า mantle หน้าตายังไงแต่บางทีเราก็จะได้องค์ประกอบจากแกนโลกติดมาด้วยนิดนึงเนาะโอเคทีนี้ ความสัมพันธ์ของอุณหภูมิและความลึกก็คืออย่างที่พี่บอกเรื่องเราน้องขุดหลุมลงไปแล้วมันร้อนแล้วก็จากลาวาทำให้เรารู้ว่าใต้แกนโลกเนี่ยเอ้ยใต้ผิวโลกเนี่ยต้องร้อนแน่นอนเนาะ ทีนี้ ส่วนสำคัญทีนี้เข้าสู่โทษครับเข้าสู่ part สำคัญที่เขาเอามาใช้ศึกษากันก็คือคลื่นไหวสะเทือน น้องอาจจะเคยได้ยินคำว่าคลื่นไหวสะเทือนกันมาแล้วคลื่นไหวสะเทือนคืออะไรภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า seismic wave seismic wave เนี่ยครับมีประโยชน์มากๆในการศึกษาโครงสร้างของโลกเนาะโดย ต้นกำเนิดของคลื่นของ seismic wave เนี่ยก็คือการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงบนผิวโลกอย่างเช่น แผ่นดินไหว หรือการทดลองนิวเคลียร์หรือว่าอาจจะเป็น อุกกาบาต อุกกาบาตตกอย่างนี้ ก็ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนบนผิวโลกอย่างรุนแรง และการสั่นสะเทือนเนี้ยน้องนึกภาพเป็นโลกกลมๆอย่างนี้ปึ๊บ พอมีอะไรสักอย่างมาสั่นตรงนี้มันก็จะสั่นแผ่กันไปทั้งโลกถูกไหม แผ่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 ไปอย่างนี้ ครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ผ่านแค่บนผิวโลกถูกไหมมันก็มีคลื่นบางตัวที่มันผ่านทะลุลงไป ที่เนื้อโลกอะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่า ซึ่งคลื่นพวกนี้ครับก็จะเคลื่อนที่ผ่าน สสารภายในโลกถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์คลื่นพวกนี้ได้เราก็อาจจะตอบได้ว่าสสารภายในโลกมีหน้าตาเป็นยังไง พอนึกออกไหมพูดง่ายๆคือเรา ศึกษาสสารภายในโลกจากคลื่นที่ผ่านมันออกมา โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ ก็โอเค เราก็มาลองดูกันเลยเกี่ยวกับ seismic wave เนาะ seismic wave เนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทครับ คือ surface wave กับ body wave ถามว่าต่างกันยังไง ก็ง่ายๆครับ ก็คือ ตรงเนี้ยฮะโลกเป็นอย่างนี้ แต่ที่พี่บอกพอมีการสั่นสะเทือนปุ๊บ ตุ้ม ก็จะมีการส่งคลื่นออกไป บนผิวโลก อย่างนี้ ถูกไหมฮะ แล้วก็จะมีการส่งคลื่นออกไปตามเนื้อโลก อย่างนี้ นึกออกไหมครับ การส่งคลื่นบนผิวโลกเนี่ยฮะ ก็คือตามชื่อเลยเป็น surface wave ส่วนบนในเนื้อโลกก็จะเนื่องจากว่ามันอยู่ในเนื้อถูกไหมเราก็จะเรียกมันว่า body wave โอ้ยโทษครับตัวเล็ก ถ้าน้องนึกภาพไม่ออกน้องนึกภาพเหมือนมันมีสระน้ำอย่างนี้สระน้ำใหญ่ๆฟืด ฟึบฟึบฟึบแล้วน้องกระโดดลงน้ำ ตุ้มน้ำ ตรงนี้ก็จะมีน้ำพุ่งถูกไหม ตรงนี้ก็จะเกิดคลื่นขึ้นมาถูกป่ะฮะ ที่ผิวน้ำก็จะเกิดคลื่นถูกไหมแล้วคนที่สมมติมีเต่าตัวหนึ่ง เต่าปุ๊บกึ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 บมีเต่าตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ถามว่าเต่าตัวนี้จะรู้สึกถึงคลื่นบนผิวน้ำไหม ก็ไม่ถูกไหมครับเพราะเต่าตัวนี้ไม่ได้อยู่บนผิวแต่เต่าตัวนี้ก็จะรู้สึกถึงคลื่นที่ส่งมาตามเนื้อของน้ำเพราะฉะนั้นคลื่นบนผิวน้ำเนี้ย ก็คือ surface wave ส่วนคลื่นที่ส่งมาถึงเต่าก็คือ body wave นั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือความแตกต่างของ surface wave กับ body wave เนาะก็คือแปลตรงตัวเลย surface wave คือคลื่นที่เกิดบนผิว body wave คือคลื่นที่ผ่านในเนื้อของตัวกลาง ทีนี้ โอเค กลับมาที่เรื่องตัวนี้ ทีนี้ surface wave เนี่ย เราจะค่อยพูดถึงมันทีหลังในเรื่องของแผ่นดินไหวเนาะ เราจะสนใจ body wave ก่อน body wave เนี่ยครับมีอยู่ 2 ตัวหลักๆเนาะคือความจริงแล้วมีเยอะมาก แต่เราจะพูดถึง 2 ตัว ตัวที่ 1 ชื่อ P wave ตัวที่ 2 ชื่อ S wave P มาจากคำว่า primary S มาจากคำว่า secondary นะ primary กับ secondary นั่นเอง ทีนี้ ถามว่าชื่อนี้มาจากไหน น้องเคยเห็น กราฟแผ่นดินไหวไหมฮะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ย อะไรพวกนี้ ที่เขาจะเอาเป็นเข็มมาจิ้มกับกระดาษ แล้วก็มาขีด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 ชันๆไปเรื่อยๆอ่ะ พอถ้าเกิดว่าน้องเห็นพอน้องมาดูเนี่ย น้องจะเห็นว่ามันมีการขึ้น คือคลื่นมันไม่ได้ขึ้นตุ้มเดียวแล้วหายครับ มันจะมาเป็นลูกนำลูกตามลูกกลางอะไรพวกเนี้ย P wave เนี่ย primary คืออันดับหนึ่งถูกไหมมาจากการที่คลื่น P เนี่ยจะเข้ามาถึงเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือพูดง่ายๆคือคลื่น P จะมาถึงเครื่องรับก่อน หลังจากนั้นก็จะตามด้วยคลื่น S secondary พูดง่ายๆคือ P มาก่อน S นั่นเอง เข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค สรุปว่า P คือคลื่นที่มาก่อน S คือคลื่นที่มาหลัง แต่แล้วถามว่ามันต่างกันแค่นี้หรอ ไม่ใช่ครับ มันต่างกันอีกเยอะ อย่างเช่น เอ้ย อย่างดังนี้คือ S เนี่ย สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ เฉพาะในของแข็งเท่านั้น นะครับ ไม่สามารถผ่านของเหลวหรือแก๊สได้ แต่ P สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ทุกตัวกลาง เอาละฮะ เริ่มเห็นความแตกต่างของ P กับ S แล้วถูกไหมฮะ ทีนี้แล้วความแตกต่างนี้มันสำคัญยังไง โทษทีครับ มีนิดนึงคือ แล้วก็คลื่นทั้งสองเนี่ยก็มีความเร็วต่างกันอย่างที่พี่บอก เพราะว่า P จะมาถึงก่อน S ถูกไหมเพราะฉะนั้น P จะเคลื่อนที่เร็วกว่า S และ คลื่นทั้งสองเนี่ยก็สามารถหักเหได้เหมือนคลื่นเสียงคลื่นแสงทั่วๆไปนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าตัวกลางเปลี่ยนความหนาแน่นเนี่ยก็จะเปลี่ยน เอ้ยก็จะหักเหได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัยความแตกต่างของคลื่นเพื่อศึกษาโครงสร้างภายในโลกของเราถามว่าศึกษายังไง ก็ ง่ายๆครับ เอ้ยไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่เราจะมาลองดูกัน อย่างเช่น นี่คือโลกของเรา ปึ๊บ โอเค ทีนี้ เกิด แผ่นดินไหวตรงนี้ เราไม่สนใจ P เราไม่สนใจ <coughs> surface wave เนาะ เรามาพิจารณา body wave กัน body wave เนี่ยครับ ถ้า มันก็มีความเป็นไปได้แหละที่จะเคลื่อนที่หลายอย่าง เช่น body wave อาจจะเคลื่อนที่ตรงๆอย่างนี้ แบบนี้เลยก็ได้ถูกไหม หรือ body wave อาจจะเคลื่อนที่ อย่างนี้ คือโค้งๆถูกไหม ถามว่าความโค้งนี่เกิดจากอะไร เกิดจากการที่ ความหนาแน่นภายในผิวโลกอ่ะไม่เท่ากันถูกป่ะฮะไอ้ภายในเนื้อโลกไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น body wave ก็จะหักเห ก็จะโค้งออก หรือว่าโค้งเข้าก็แล้วแต่มุมมองเนาะจะสรุปคือ body ถ้าเกิดว่า เราวัดคลื่นแล้วเราพบว่ามันเคลื่อนที่โค้งๆเนี่ย ก็แสดงว่า body แสดงว่าภายในผิวโลกเนี่ยความหนาแน่นมันต่างกันละ แต่ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนที่ตรงๆอย่างนี้เลย แสดงว่าไม่เกิดการหักเห เพราะฉะนั้นความหนาแน่นก็จะ เท่ากันทั้งเนื้อโลกถูกไหมฮะ ทีนี้ สิ่งที่เราวัดได้คือมันโค้งครับโอเคงั้นเรารู้ส่วนหนึ่งแล้วครับผม บริเวณภายในผิวโลกเนี่ยเอ้ย สรุปคือ นี่ฮะ เราไม่วัดได้ตรงเนาะเราวัดได้ว่ามันโค้งเพราะฉะนั้นภายในผิวโลกต้อง ภายในเนื้อโลกเนี่ยครับต้องมีความหนาแน่นไม่เท่ากันแน่นอนไม่งั้นมันเคลื่อนที่กันโค้งไม่ได้เนาะต่อไป เราค้นพบอะไรอีก เราค้นพบสิ่งนี้ครับ น้องจำที่พี่บอกได้ไหมครับว่า P wave จะเคลื่อนที่ได้ทุกตัวกลาง แต่ S wave เคลื่อนที่ได้เฉพาะในของแข็ง น่า ทีนี้พอเขาลองปล่อยคลื่นลงไปแล้วเขาลองวัดดูเขาค้นพบว่า P wave เนี่ยเคลื่อนที่ไปตลอด แต่ S wave เนี่ยเคลื่อนที่ไปถึงความลึกประมาณ 2,900 กิโลเมตร แล้ว S wave ก็หายไปเลย จู่ๆ S wave ก็หายไปเลยที่ความลึก 2,900 กิโลเมตรแต่ P wave เนี่ยครับไม่ได้หายแต่มีความเร็วตกลง แล้วหลังจากไปถึง 5,000 ความเร็วของ P wave ก็ขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้น จำที่พี่บอกได้ไหม S wave สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้เฉพาะในของแข็งเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าบริเวณนี้ครับบริเวณที่ ตรงนี้บริเวณที่หายไปเนี่ย บริเวณที่ S wave หายไปตรงนี้เขาคิดว่ามันต้องเป็นของเหลวแน่นอน นะ สรุปคือ ข้างบนเป็นของแข็งแล้วก็เป็นของเหลว ถูกไหมฮะแต่ทีนี้ เราจะเห็นได้ว่า P wave เนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นและตรงนี้ก็กลับมาหักศอกกลับมาความเร็วเท่าๆกับตอนแรกใหม่ๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขานักวิทยาศาสตร์จึงคิดว่า เลยชั้นของเหลวนี้ไปเนี่ย มันต้องเป็นของแข็งต่อเพราะว่า P wave เนี่ยกลับมามีความเร็วเท่าเดิม ทีนี้น้องอาจจะงงว่าเอ๊ะ แล้วของแข็งของเหลวเกี่ยวอะไรกับความเร็วก็อย่างที่พี่บอกว่าคลื่นเนี่ยสามารถหักเหได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะหักเห นะโทษที เมื่อ P wave เคลื่อนที่ไปผ่านของเหลวเนี่ยมันก็จะหักเหทำให้ความเร็วน้อยลงแต่พอมันกลับมาอยู่ในของแข็งก็ความเร็วมากขึ้นเหมือนเดิมเหมือนกับคลื่นเสียงนะครับเวลาอยู่ในอากาศเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแค่340เมตรต่อวิถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในน้ำก็จะความเร็วมากกว่าเดิมถ้าอยู่ในเหล็กก็จะความเร็วมากกว่าน้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้ ง่ายคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ S wave กับ P wave วิเคราะห์ออกมาได้ว่ามันจะมี part หนึ่งที่เป็นของเหลวทำให้ S wave หาย และหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาเป็นของแข็งเหมือนเดิมเพราะเขาสังเกตจากการที่ P wave เนี่ยมีความเร็วเด้งกลับมาเท่ากับช่วงที่เป็นของแข็งนะครับ โอเคทีนี้ นี่คือ part นี้นะ part เด่นๆถ้าถามว่ากราฟนี้บอกเราได้แค่นี้ไหม ไม่ใช่ครับบอกเราได้มากกว่านี้อีกตรงนี้ สังเกตนิดนึง นี่ แกนซ้ายคือความลึกถูกไหมแกนขวาคือความเร็ว นะครับก็ ตรงนี้ฮะคลื่นเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่มา ความเร็วเนี่ยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วจู่ก็เร็วจู่ๆมันก็พุ่งขึ้นมาเร็วมากๆนะครับ ตรงเนี้ยพี่ขีดเส้นไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ครับผม เขาบอกว่าเขาเนี่ยคิดว่า ตรงหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าความหนาแน่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน นึกออกไหมครับจากตรงนี้มาตรงนี้จู่ๆความหนาแน่นก็เพิ่มขึ้นแบบตูมแล้วความเร็วก็พุ่งขึ้นมาเขาเลยคิดว่าตรงนี้คือส่วนที่เป็น mantle พูดง่ายคือเป็นหินหนืดความหนาแน่นสูงแต่ข้างบนเนี่ยเป็น crust นะครับ crust ก็คือส่วนที่ความหนาแน่นยังต่ำอยู่เนาะโอเคครับผมทีนี้ เดี๋ยวนึงนะฮะเดี๋ยวต่อเทปนะ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ